สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ประจำช่วงวันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตอนตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูนะคะ สถานการณ์คนโสดนะคะ คนโสดชาวเมษกลางถึงปลายเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์เมษนะ Magician Knight of Cups ค่ะ High Priestess นะคะ 9 8 ดาบนะคะ แล้วก็ 7 ถ้วย คนโสดระวังคนเจ้าชู้นิดนึงนะคะ หรือมีคนเข้ามามากกว่า1คน เข้ามาให้คุณได้เลือกเลยแหละนะคะ แต่ถามว่าคุณเปิดใจไหม มันเป็นความรู้สึกที่บอกใครไม่ได้ เป็นความรู้สึกที่แอบชอบ มีคนหนึ่งในนั้นที่คุณรู้สึกดีกับเขา แต่คุณไม่กล้าบอก ไม่กล้าพูด ไม่กล้าที่จะแสดงออกให้เขาเห็นมากนักว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ ส่วนโดยรวมภาพรวมสถานการณ์ความรักของคุณแล้วเนี่ย ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ จะมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่ง แต่เรื่องที่จะคุยต่อหรือไปต่อในอีกระดับหนึ่งในลักษณะคนคุยเนี่ย อาจจะยังกักกักอยู่บ้างนะคะ ด้วยความที่ ตัวคุณเป็น8ดาบ เป็นสถานการณ์ของ8ดาบนะคะ ความไม่ไว้วางใจยังไม่เชื่อใจคนที่เข้ามานะคะ ยังอยากที่จะรู้ว่าเขาเป็นยังไง อยากที่จะรู้ให้มากกว่านี้เหมือนคุณเช็คมากขึ้น จากปกติอาจจะดู1 2 3 แล้วก็เป็นคนคุยไปเลยหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะรัดกุมกว่าเดิมนะคะ รัดกุมกว่าเดิม เลือกมากกว่าเดิม เลือกให้มันละเอียดกว่าเดิม เพื่อที่ว่าจะได้1ไม่เสียเวลา2ก็คือไม่เสียใจมากนัก ไม่อยากลงแรงเรื่องความรักมากนักกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ โอเค แล้วคนคนนั้นนะคะ สถานการณ์คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นยังไง The Star ค่ะ Hangman 8 ถ้วยนะคะ Nine of Pentacles 9 เหรียญ ตัวเขาเองก็มีเสน่ห์ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ ต่างคนต่างมีดีด้วยกันทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าคุณเอยหรือเขาก็ตามนะคะ แล้วจริงๆแล้วอะ เขาก็ไม่ได้มองไปถึงเรื่องของการที่จะ commitment หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ อัพระดับความสัมพันธ์เหมือนกันนะ คือเข้าใจในมุมของคุณที่ว่ามันเป็น8ดาบ คุณไม่อยากที่จะลงใจไม่อยากที่จะแบบ คือระวัดระวังใจตัวเองค่อนข้างดี เพราะตัวเขาเองนั้น ก็ไม่ได้มีความคิดแบบ คือคิดแค่วันนี้วันพรุ่งนี้อะไรเงี้ย ไม่ได้มองไปถึงอนาคตขนาดนั้น เขารู้สึกดีกับคุณ คุณรู้สึกดีกับเขา ต่างคนต่างรู้สึกดี แต่จำกัดไว้ในลักษณะของคำว่า เพื่อนประมาณนั้น เพราะตัวเขาเองก็ยังรักในความโสด รักในความ ในตัวของตัวเอง ในแบบที่มีพื้นที่ของเขาอะไรทำนองเนี้ยนะคะ สถานการณ์จะแนวนี้ ต่อไปค่ะ ความรู้สึกเขาเป็นยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ 2เหรียญ ก็มีหวั่นไหวบ้างนะคะ อาจจะคุยกันผ่านทางออนไลน์ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ Empress นะคะ แล้วก็9เหรียญอีกแล้ว คือเขาก็ให้เกียรติคุณนะ เขาก็ respect คุณอยู่เหมือนกัน คนคนนี้ไม่ได้แย่นะคะ แต่แค่ว่าตัวเขามีแบบมุมของตัวเองค่อนข้างสูง มีพื้นที่ตัวเองค่อนข้างสูง คุยได้ แต่อย่าเพิ่งให้เขาต้องตัดสินใจทำอะไร เขายังไม่สามารถตัดสินใจได้ 1 คือเขารู้สึกหวั่นไหวกับคุณก็จริง 2 คือระยะทางหรืออุปสรรคบางอย่างที่มันเข้ามา 3 คือตัวเลือก เขาอาจจะมีตัวเลือก เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะโฟกัสที่ตัวเอง ที่ความสุขของตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตัวคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Justice นะคะ 9ถ้วยค่ะ Page of Pentacles Page of Wands นะคะ King of Wands Chariot คนคนนี้นะคะ มีอิทธิพลต่อคุณเรื่องการงาน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเอง เมษสิงห์หรือธนู คุณกับเขาเนี่ย ถามว่าเคมีไปกันได้ไหม เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุยกับคนนี้แล้วมันมีแรงขับ มีแรงขับเคลื่อนจากความเบื่อจากอะไรเนี่ย สามารถคุยได้คุยไปได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ ในความที่ตัวเขาไม่ได้มี movement ในเชิงที่ จะก้าวข้ามเลเวลไปอ่ะ นึกออกไหมว่าไม่ได้มองไปที่อนาคตขนาดนั้น เขามองปัจจุบัน แต่ส่วนของเราเนี่ย เราจะมองไปที่อนาคตและเราว่าเราจะเห็นอะไร เราจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันค่อนข้าง เยื้องๆกันนิดนึง จากความต้องการของคุณ แล้วก็ความต้องการของเขาอะค่ะ บทสรุปค่ะ บทสรุปจะเป็นยังไง Hermit นะคะ Hangman เหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวไปก่อนนะคะ มีคนคุยก็มาเข้ามาก็ได้อยู่ แต่อยากให้คุณโฟกัสที่ปัจจุบันแล้วก็อนาคต เรื่องตัวเลือกก็เลือกแบบช่างเลือกเลย ช่างเลือกยังไม่มีเกณฑ์ที่จะ up level ความสัมพันธ์ หรือเจอกับคนที่ถูกใจขนาดนั้นนะคะ ยังต้องการเวลาที่จะอยู่กับตัวเอง ชอบเขาเขาอาจจะรู้สึกเป็นรักฝ่ายเดียว หรือรู้สึกฝ่ายเดียวไปบ้างนะคะ อย่าโฟกัสตรงนั้นมากเกินนะ ให้โฟกัสที่ตัวเองบ้าง อย่างที่คนคนนั้นเขาโฟกัสที่ตัวเอง เขาโฟกัสที่ความสุขของตัวเองนะคะ ถามว่าคุณเป็นความสุขของเขาไหม มันก็เป็นนะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นที่เขาจะลงใจขนาดนั้นอ่ะ มันจะต้องใช้เวลานิดนึง ส่วนของคุณก็ยังคงใช้เวลาในการคัดสรรคนที่จะเข้ามานะคะ สักหน่อยหนึ่ง ให้ความรักจะว่ายังไงคะ ชาวเมษ Express your love นะคะ codependency ยึดติดอยู่กับอดีตหรือยึดติดอยู่กับข้อคิดแนวคิดอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้เราไม่เป็นอิสระทางการเลือก บางทีที่เราเลือกมาก เลือก ไม่ใช่เลือกมากหรอก ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก แต่แค่ละเอียดอ่อนกว่าคนอื่นเท่านั้นเองนะคะ เลือกพิถีพิถัน เราอาจจะยึดติดอยู่กับเรื่องคนเก่า เอ้ย เราไม่อยากเจอแบบนั้นแบบนี้นะ เขามีลักษณะแบบเนี้ย พยายามที่จะตัด นะคะ แต่ทุกคนมันมีดีกับไม่ดีด้วยกันทั้งนั้น อยู่ที่ว่า ส่วนไหนที่เรารับได้ ข้อเสียตรงไหนของแต่ละคนต่างกัน เรารับข้อเสียของคนคนนี้ได้ระดับนี้ คนนู้นเรารับไม่ได้ว่ะ แล้วก็เดินออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับ กฎเกณฑ์หรือ อะไรที่มัน คือความรักมันไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์อะนะคะ ถ้าคุณรู้สึกยังไงคุณก็ แสดงออกไปนะคะ ได้ตามที่คุณคิดว่ามันจะโอเคได้เลย ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ส่วน CMC จะบอกยังไงคะ แค่ความเหงา ความเหงาที่เข้ามา คนก็เลยเข้ามา เปิดใจให้เป็นคนคุยตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะไปทางไหนต่อ แอบรัก แอบรู้สึก แอบรัก แต่ว่า ใจคงคิดว่ามันคงเป็นแค่ความเหงามั้ง แต่ถ้าจะให้ตัดสินใจบอก หรือทางเขาจะตัดสินใจเลือก หรือคุณจะตัดสินใจเลือกใครเนี่ย ก็ยังทำไม่ได้ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่จะเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ คนมีคู่นะคะ 3ถ้วยค่ะ ชาวเมษ Ace of Swords นะคะ จะมีเรื่องคนนอกเข้ามาทำให้เราต้องแก้ไขหรือมีปัญหาเข้าบางอย่างเข้ามาทำให้วุ่นวายบ้างนะคะ สำหรับ คนโสด คนมีคู่ชาวเมษนะคะ เรื่องปากเสียง เรื่องความวุ่นวาย อาจจะไม่ใช่แค่เราสองคน แต่เป็นเรื่องของคนนอกเข้ามาทำให้วุ่นวาย ทำให้เราแบบ ปวดหัวไปบ้างนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยต้องเป็นค่อนข้างที่จะ ประคับประคองค่อนข้างเหนื่อยเลยสักนิดหนึ่งนะคะ ต้องรับมือกับหลายๆส่วนหลายๆทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินเอ่ย การงานเอ่ย หรือความรักเอ่ย แล้วก็คนรอบข้างอีกนะคะ รับมือเยอะหน่อย หนักหน่อยนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ คนรักของคุณนะคะ 10ถ้วยค่ะ สถานการณ์ คนรักของชาวเมษ 10ถ้วย 6เหรียญนะคะ การแบ่งเวลา เพราะเหมือนตัวเขาเองอ่ะ มีหลายสิ่งที่เขาจะต้องจัดต้องทำเรื่องงานเอ่ย เรื่องนู่นนี่นั่นเอ่ย แต่ถามว่าเขายังรักคุณไหม เขายังรักอยู่นะคะ ยังรักและยังให้ความสำคัญกับ relationship นี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เลือก สารพัดสิ่ง แล้วเขาก็ต้องเต็มที่กับตรงนั้นมาก และเขาก็ต้องเต็มที่กับเรื่องราวของความสัมพันธ์เช่นกัน ฉะนั้นแล้วค่อนข้างเหนื่อย ส่วนคุณจะเหนื่อยไปลักษณะที่ความวุ่นวายเกี่ยวกับคนนอกอาจจะมาบอกนู่นนี่ หรืออาจจะทำอะไรให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจ อะไรทำนองเนี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ ความรู้สึก คนรักรู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะ 3เหรียญ Temperance เขายังอยากให้เราแบบว่ามีอะไรเราคุยกันเราเคลียร์กันดีๆนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่การวางแผนการปรับตัวหลายๆอย่าง ตัวเขาก็พยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์นี้จากเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี่ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยให้มัน balance ให้มันสมดุลที่สุดนะคะ แต่เหมือนเขาเองก็เครียดเหมือนกัน เครียดว่าเขาจะทำได้ดีพอไหม บวกกับ5ดาบที่เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็ยังแคร์คุณอยู่นะ ว่ากลัวว่าแบบไม่มีเวลาคุณไม่มีเวลา take care เนี่ย คุณจะหนีหายจากเขาไปหรือเปล่านะคะ เขาพยายามทำทุกวิถีทางเลยอะเพื่อที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันออกมาดีนะคะ ซึ่งไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ โอเคต่อไปค่ะ ตัวคุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณคะ 4ถ้วยค่ะ ไม่ค่อยได้รับความใส่ใจแรงใจเท่าไหร่เลยนะคะ Judgment 3ดาบ มันก็เสียใจบ้าง แต่ว่าไม่รู้จะพูดออกไปยังไงนะคะ ว่าเฮ้ยเธอให้ความสำคัญกับ รู้สึกว่ามันไม่ ในฝั่งคุณอะคุณรู้สึกว่ามันไม่สมดุล แต่ฝั่งของเขาเขารู้สึกว่าเขาพยายามแล้วนะ พยายามทำให้สมดุลแล้วมีอะไรก็คุยกันได้ แต่บางทีเราอาจจะงอนเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่รู้จะพูดยังไง อยากให้เขาคิดเองได้อะไรเงี้ย แบบพูดให้เขาคิดหรือทำอะไรบางอย่างเขาสามารถที่จะคิดเองได้ บวกกับปัญหารายล้อมเข้ามาเป็นปัญหาข้างนอกอีก ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ควบคุมยากกว่า ปัญหาที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ โอเค เรามาดูบทสรุปกันค่ะว่าเป็นยังไง ปัญหาตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะแก้ยังไงได้บ้าง ไพ่เดทค่ะ 7ไม้เท้า เรื่องราวคนนอก เรื่องราวของอุปสรรคปัญหา เรื่องราวของเวลาที่จะต้องแบ่งนะคะ ไพ่เดท ทำไมถึงเป็น Queen of Swords และไพ่เดทคะ ระวังเรื่องคนรักใหม่ หรืออย่างที่บอกว่าจะมีคนเข้ามานะคะได้ แต่เข้ามาผ่านคุณนั่นแหละมากกว่า หรือคนนอกที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งตึงไปกว่าเดิม สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายไปกว่าเดิม พยายามอย่าฟังคนนอกมากนะคะ ให้ฟังคนรักของเราเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่าคนนั้นเขาอาจจะพูดว่า มันเป็นอะไรที่ หวังดีหรืออะไรก็ตามอ่ะ คือ คุณต้องแยกแยะให้ได้แหละ ตรงเนี้ยจุดเนี้ยว่าใครที่ดีกับเราจริงๆ หรือเขาแค่อิจฉาเรานะคะThe Moon ค่ะ 6ถ้วยค่ะ ยังไงก็คืนดีกันได้ คุยดีกันได้ ประนีประนอมกันได้ แต่อย่าคิดมาก อย่าคิดไอ้นี่ไปมากเกินไป เรื่องของคนนอกน่าจะเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่เข้ามาทำให้เราปั่นป่วนในเรื่องลักษณะของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะ โอเค ไพ่ความรักค่ะ จะบอกอะไร Retreat นะคะ <coughs> ไพ่ใบนี้อีกแล้วเนาะ Let go of control issue และ codependency การยึดติด การยึดติดอยู่ที่คำพูด การยึดติดอยู่ที่ว่ากฎเกณฑ์อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์มันจะต้องมีให้เวลากันนะนู่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ย คือความเข้าใจมันควรที่จะมีในความสัมพันธ์ Let go of control issue อะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมปัญหานั้นได้ อย่างเช่นปัญหาของคนนอกที่เอาโน่นเอานี่มาบอกเราหรือ อะไรต่างๆคนนอกที่แบบว่าเป็นอุปสรรคปัญหาใหญ่อะ ให้ปล่อยมันไปเป็นตามธรรมชาติ ใครจะทำอะไรช่างหัวมัน ช่างแม่งมัน อย่างเดียวนะคะ ซีเรียส แล้วก็มองที่คนรักของเราก็พอนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร จุดประสงค์ แรงบันดาลใจของเขาหรือแรงจูงใจของเขาเป็นยังไง โฟกัสตรงนี้ก็พอนะคะ ไพ่ เซียมซีจะบอกอะไรนะคะ พิเศษกว่าใคร คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ บางคนเป็นความรักทางไกลนะคะ ยิ่งไม่ค่อยได้คุย เพราะว่าเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้ต้องจัดการเข้าไปอีกนะคะ แต่อยากให้รู้ว่าคุณก็ยังเป็นคนที่พิเศษกว่าใครอยู่ดี แอบรัก มีบางคนที่อาจจะไม่หวังดีเท่าไหร่นะคะ เข้ามาแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอก อย่างที่บอกให้โฟกัสแค่คนรักของเราแล้วก็ตัวเราแค่นั้นพอ คนอื่นช่างมันไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปอะไรมากมายนะคะ จะยิ่งปวดหัวไปอีกเนาะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างคะ Page of Wands นะคะ 2 ดาบ การที่เราจะต้องตัดสินใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเลือกคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียว และดูแล้วเหมือนว่าจะไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ ความสัมพันธ์จะไม่ได้สมดุลนะ เนื่องจากว่ามีเวลาให้อีกคนนึง แล้วก็ไม่มีเวลาเหมือนการสับรางอะค่ะนะคะ ตัวเลือกน่าจะเป็นฝั่งคุณนะคะ หรือไม่ก็ฝั่งเขา แต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นฝั่งคุณที่จะต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง ปัญหานั้นถามว่าเลือกได้ไหม ท้ายที่สุดมองว่าเลือกได้นะคะ แต่อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ การไม่ค่อยได้ใส่ใจกันเท่าไหร่ด้วย ธาตุไฟมีอิทธิพลมากนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เรามาดูฝั่งเขาบ้างซิเพื่อที่จะขยายความนะคะว่าเป็นยังไง ทำไมถึงเป็นลักษณะนี้นะ คนคุยของคุณนะคะ สถานการณ์เป็นยังไง Justice ค่ะ ความสมดุลกับความไม่สมดุลเกิดขึ้นแล้ว Page of Pentacles Knight King of Swords นะคะ Tower ค่ะ 8 ดาบ ถ้าเป็นเรื่องนั้นนะน่าจะเข้ามาฝั่งคุณแล้วแหละเรื่องตัวเลือกค่ะ เพราะว่าเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะมีเกณฑ์การที่จะสมหวังหรือพูดง่ายๆว่าจะได้คอมมิชเมนต์หรือมองไปแล้วเห็นอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคุณเป็นเหรียญอยู่ในเนี้ยในมือของเขาอะแล้วเขามองไปอย่างอ่อนโยนว่าเฮ้ยมันจะมีการเป็นไปได้นะนั่นนี่นะคะ การตัดสินใจอะไรที่มันยุติธรรมกับสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมอะน่าจะเป็นฝั่งคุณแหละที่จะต้องเป็นฝ่ายเลือก ส่วนเขาเนี่ยค่อนข้างซีเรียสกับความสัมพันธ์นี้ ธาตุดินธาตุลมก็เด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ มังกรพฤษภหรือกัน Tower 8 ดาบ เขารู้สึกว่า คือเขาก็อยากจะออกมานะ เขาอยากจะตัดสินใจออกมา หรือหลุดพ้นจากความสัมพันธ์เนี่ย แต่เขาก็ยังทำไม่ได้ เขายังกล้าๆกลัวๆยังลังเลใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าถ้า Tower เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะได้ปลด พันธนาการบางอย่าง แล้วก็เดินออกมาหรือไม่นะคะ ทีนี้เราไปดู ความรู้สึกของเขาบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ King of Wands ห้าไม้เท้า วุ่นวายใจมากอะเหมือน dealing กับคนที่เจ้าชู้อะเหมือนคนที่แบบเล่นไปเรื่อยๆ ลังเลใจเขาเองก็ไม่รู้จะเอายังไง แต่ข้างในมันปั่นป่วนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือความรู้สึกนะคะ เขาพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันสมดุล ให้ความสัมพันธ์นี้มันโอเคที่สุดอะประคับประคองอยู่ฝ่ายเดียวเลย แต่เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยให้ความสัมพันธ์ แล้วเขาก็ต้องเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย เห็นไหมแปดต่อเก้าดาบ อุ้ย เก้าดาบตรงนี้นะคะ You are fortune เขาเครียดเขาจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้า เขาจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันได้ commitment นะคะ แต่เขาเหนื่อย เหนื่อยจัด เหนื่อยจริง เนี่ย จะต้องอะไรยังไง มันเริ่มเหนื่อย เหนื่อยท้อนะคะ แล้วฝั่งคุณ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ High Priestess ความไม่ชัดเจนหรือความลับอะไรบางอย่างที่ยังเก็บซ่อนไว้นะคะ The Sun นะคะ Hangman ค่ะ เรื่องความพร้อมคือหลายๆส่วนอะต้องเป็นฝ่ายคุณที่มีความเอาแต่ใจหรือเขาจะต้องเป็นฝ่ายยอม เป็นฝ่ายฟัง เป็นฝ่ายที่จะต้องตามใจคุณเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่มันคือลักษณะนั้น Hangman คือฉันจะตามใจฉันนะ ฉันจะห้อย ฉันจะทำยังไงกับความสัมพันธ์มันเป็นสิทธิ์ของฉันที่ฉันจะเลือกที่ฉันจะตัดสินใจ ซึ่งฝ่ายโน้นอ่ะจะต้องเป็นฝ่ายยอม และรู้สึกว่ามันไม่รู้ว่าจะยอมหรือจะไม่ยอมดี รู้สึกเหมือนจะไม่อยากยอมแล้ว รู้สึกเหมือนอยากจะเดินออกไปแล้วอะไรเงี้ย สับสน วุ่นวายใจนะคะ แต่ฝั่งคุณจะแบบว่าชิลๆนิดนึงนะคะ เขาอยากคบ เขาก็ต้องตามเราอะไรอย่างเงี้ย เป็นฟีลนั้นไปนะคะ แต่ทั้งหมดก็คือไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะ นะจ๊ะ บทสรุปเลยค่ะ เป็นยังไงคะ สามเหรียญ dealing กับคน3คน อุปสรรคที่ยังต้องดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สามถ้วย จริงมองว่าน่าจะ commitment นะ แต่สุดท้ายแล้วมันยังไม่ได้นะคะ มันยัง commitment ไม่ได้ด้วยความที่มีตัวเลือกอีก มีอะไรที่สับสนในใจ วุ่นวายในใจนะคะ ว่าจะเอายังไง มันก็ยังไม่สับสนอยู่อย่างนี้ มันก็ยังคงเป็นลักษณะแบบนี้ ดูดูกันไปอีกแบบนี้อะค่ะ นะคะ Emperor ความเป็นใหญ่ในความสัมพันธ์ The Fool นะคะ Hangman ไม่อยากที่จะ commit ยังไม่พร้อมที่จะ commit รู้สึกว่าทุกคนจะต้องตามใจฉัน ทุกคนจะต้องแบบว่า ทำอย่างที่ฉันต้องการอิสระอะไรอย่างเงี้ย happy กับจุดนี้มากกว่าที่จะ commitment แต่รู้ไหมว่าการที่จะเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นการทำร้าย คนอีกคนนึงหรือว่า1 2 3คนเลยทีเดียวนะคะยังไงก็ชัดเจนไปเลยดีกว่าว่าเราคุยในลักษณะไหนถ้าคุณรู้สึกว่า เราชัดเจนแล้วเราที่จะอยู่ในจุดนี้แล้วเขารับได้ก็โอเคไปแต่ถ้าเขารับไม่ได้ มันก็เป็นสิ่งที่เขาจะเลือกว่าเขาจะอยู่ต่ออดทนยอมรับหรือเลือกที่จะเดินออกไปนะคะไพ่ความรักค่ะ Getting to know each other ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่จะได้เรียนรู้กันเลยแหละช่วงเนี้ย Wedding ทำไมถึงเป็น Wedding ค่ะ Romantic feeling คือรู้สึกดีหมดอ่ะ มันมีทั้ง passion มีทั้ง romantic feeling มีทั้ง wedding soulmate นะคะ คือ feel ที่แบบมันคลิกกัน คือ feel ที่แบบว่าถ้าตัดกันจะตัดได้เหรอ มันทำให้สับสนกับความรักความสัมพันธ์ของครั้งนี้ ทุกอย่างมันคลิก ทุกอย่างมันรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานมาก รู้สึกว่ามันแบบ เหมือนแบบหลอมกันได้ดีมาก เหมือนมีความเข้าใจ แต่จริงๆแล้วลึกๆข้างในอะมันมีความสับสนอยู่นะคะ ความสัมพันธ์นี้ จะไปต่อในลักษณะแบบนี้ไปอีกค่ะ ถ้าอีกคนนึงไม่เลิกไปนะ แต่ดูแล้วน่าจะยังไม่เลิกง่ายๆหรอก เพราะว่าดูจากไพ่ ก็คือยังอยากที่จะเรียนรู้ ยังมีความรู้สึกที่ยังตัดกันไม่ขาด พูดง่ายๆนะคะ CMC จะบอกอะไร ไปต่อไม่ไหว ให้ไปลักษณะนี้ไปต่อไม่ไหว รักนะแต่ไม่แสดงออก เคร่งขรึม แล้วก็ เห็นแต่แบบส่องอยู่นะรู้อย่าง เห็นแต่แบบในมุมของตัวเอง ในความต้องการของตัวเอง จนลืมไปว่าอีกคนนึงต้องการอะไร แล้วเขาจะรับได้ไหม หรือไม่แคร์ หรือยังไงนะคะ โอเค คลิปเมษก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ